ก่อนที่จะไปชมคลิป เตรียมตัวให้พร้อม ก็อย่าลืมกดเลิฟ กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้นำแหน่เด้อจ้า
จังซี่เลย เห็นบ่คะหมู่เจ้า สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาเด้อบาดนี้ มาช่วงชวนกินนะคะ แซ่บๆ นำกันเลยเนาะ ยำเรียบร้อยแล้ว ผู้ใดสิกินล่ะคะ กะอีฉันนี่แหละค่ะ กินเองนะคะ ทำเองกินเอง นักเลงพอนะคะ มามามา บ่เว้าหลายยายห่างนะหมู่เจ้า เอฟซีทุกท่านนะคะ ทั่วโลกเลยนะคะ ถ้าผู้ใดรับชมอยู่ตอนนี้ มาเด้อจ้า แซ่บๆ นำกันจ้า โอ้ย อันโดนเลยเด้อจ้ะ มึงดูตีนใหญ่ๆ เลยมึงเจ้า แบบอังสิเลย เลาะออกแบบสไตล์ข่อยเลยนะคะ เลาะได้จังไดก็เฮ็ดจังสั่นเลย มื้อนี้บ่เน้นความเผ็ดแฮง แต่ว่าก็เผ็ดอยู่คือเก่านะคะ เพราะว่าสิไปเฮ็ดงานนั่นเอง มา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  อื้อหือ กรุบกรอบ ฟังแต่ข่อยยำโลด ซั่วสิเฮ็ดได้เด้อหมู่เจ้า ผู้ใดอยากกินแซ่บกินง่ายนะคะ ซื้อเอาโลด แต่ทางนี้ซื้อบ่ได้นะคะ บ่มี รสชาตินัวได้ใจ กินกับแตงน้อยมาเจ้า อยากกินสะใจเฮ็ดเอานะคะ สิเอาแบบใดก็เฮ็ดเลยจ้ะ แซ่บอีหลี มาเด้อ มาเด้อ บ่เว้าหลายแล้ว หิว อื้อหือ เด้งๆ นะคะ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เด้งอีหลีหมู่เจ้า เด้งกรอบเลยแหละ ฟิน อื้อหือ ผักนะคะ จุ่มน้ำ น้ำยำนะคะหมู่เจ้า เบ้ย ท้องกะฮ้องนำ กรอบอีหลี เอาซ้อนกันหมู่เจ้า เริ่มแล้ว <coughs> เผ็ดได้ใจอีหลีเด้อ ฟินมาก จังซี่เลย เห็นบ่คะหมู่เจ้า จังซี่เลย เป็นตอนจังซี่ เอาแบบสะใจเลยนะคะ กัดสองคำรู้เรื่อง เจ้า มา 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 เด้ง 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 สมใจอยาก โอ้ย หมู่เจ้าเบิ่งดูนี่ แบบ คือเวลาเฮาแกะเนาะค่ะ มันยากๆ นะจักหน่อย ข้อยก็ต้องใช้ความอดทนสูง เพราะว่าอยากเด้ค่ะ อยู่ทางนี้หาซื้อยากอีหลีเด้อจ้ะ อยู่เมืองไทยนี่ บอกเลยว่าซุมเจ้ายังหากินได้ง่ายนะคะ แต่ทางนี้ต้องเฮ็ดเอง อย่าถาม อย่าถาม หิบมาว่ะนะคะ หิบมา <laughs> แซ่บๆ อยู่นี่มาเด้อ เดี๋ยวข้อยสิลืมหยังดอก จั่งใดก็ตามนะคะ ปีใหม่ไทยแล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็อยากได้หยังนะคะ คิดหยังประสงค์หยังนะคะ ก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนาทุกผู้ทุกคนเลยเด้อจ้า <coughs> อวยพรกันก่อน หยังดอก ปีใหม่นะคะ ปีใหม่ประเพณีไทยเฮาเนาะค่ะ รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่เนาะค่ะ แปลว่าปีนี้ก็ต้องทำใจหลายอย่างเนาะค่ะ หมู่เจ้า เกิดอิหยังขึ้นก็ต้องยิ้มต้อนรับนะคะ ยิ้มสู้นะคะ สู้อย่างเดียว สู้อย่างเดียวนะคะ ใจเฮาสู้อิหยังก็ผ่านไปได้เบิดคู่อย่างเนาะค่ะ คลิปนี้ <clears throat> มุ้ยก็สิขอตัวไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ เพราะหยัง เดี๋ยวมันเวลาเลยเถิดแล้ว หมู่เจ้าอาจสิเบื่อได้นะคะ แต่ว่าสิไปกินหลังไมค์ หมู่เจ้าอีก 15 นาทีก็ต้องไปแล้วนะคะ แต่ว่าหากต้องไปกินหลังไมค์ต่อ บ่ไหวละค่ะ เนาะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ จั่งใดก็ตามฝากไว้นำแหน่เด้อจ้า สาวสว่างคนไกลบ้าน ช่องน้อยๆ ช่องนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนำแหน่เด้อจ้า บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ อุ้ย เผ็ดเผ็ดเผ็ด